สวัสดีค่ะ มื้อนี้เสนอเมนูกลั่นไก่เนาะค่ะ เราก็จะมาเตรียมเครื่อง เครื่องก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด และใบกะเพราเนาะค่ะ ก็จะเอาตะไคร้มาหั่นก่อน หั่นตะไคร้เสร็จเรียบร้อยก็สิเอาไก่ที่ฟักแล้ว มากลั่นมาจืนเอาความมันออกก่อนค่ะ เพื่อจะนำไปประกอบอาหารต่อไปเนาะค่ะ ส่วนตะไคร้ที่เราหั่นแล้วก็นำมาโขลกใส่กันกับพริกแกง พริกแห้ง และกระเทียมเนาะค่ะ โขลกตะไคร้เรียบร้อยแล้วก็จะนำมาใส่ที่ไก่ที่เรากลั่นไว้เนาะค่ะ ปรุงรสเข้าไปค่ะ ใส่ผงรสดีเนาะค่ะ เพิ่มความนัว ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่ผงนัวเข้าไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ แล้วก็คนให้เครื่องเข้ากันก่อนเนาะค่ะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราใส่หลายๆ เลยค่ะ เพิ่มความหอม เพิ่มดับคาวค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำมาค้างใส่เตาเนาะค่ะ เพราะว่าให้ไก่สุกค่ะ นี่คือกลั่นไก่และไก่ใต้น้ำ พอสุกแล้วเนาะค่ะ ก็จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ หน้าตากลั่นไก่ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะ ผู้ใดมักสูตรก็นำไปใช้ได้เด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ